ประโยชน์ของการนวดแผนไทยนะคะ คือสามารถช่วยผ่อนคลายและลดอาการเกร็งบริเวณกล้ามเนื้อที่ใช้งานหนักนะคะ ทั้งบริเวณข้อต่อเส้นเอ็นนะคะ ช่วยให้ผังผืดคลายตัวลงนะคะ ลดอาการปวดเมื่อย เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับร่างกายนะคะ ทำให้เราเคลื่อนไหวได้สะดวกขึ้นนะคะ การนวดแบบนี้นะคะจะเหมาะกับผู้สูงวัยนะคะ แล้วก็ผู้ถูกนวดที่ไม่ชอบการนวดหนักเนาะ เราก็คลายกล้ามเนื้อต้นขา ต้นขานะคะ ในท่านอนคว่ำนี้นะ ใช้สันมือนะคะ แล้วก็เข่านะคะ ในการคลายกล้ามเนื้อนะคะ ให้เราค่อยๆไล่ไปตั้งแต่ฝ่าเท้านะคะ แล้วก็คลายกล้ามเนื้อน่อง เอ็นร้อยหวายนะคะ อันนี้เป็นการสาธิตก็จะดูทำเร็วนิดนึงนะคะ เวลาเรานวดจริงนะคะ ก็ค่อยๆนวดใช้เวลานะคะ จุดหนึ่งนะ ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ ในการนวดนะคะ เราก็ควรจะมีท่าดัดยืดเหยียดนะคะ เข้ามาใช้ร่วมด้วยนะคะ เพื่อเป็นการคลายความปวดตึง ด้วยตัวของผู้ถูกนวดเองนะคะ โดยที่หมอนวดนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องไปนวดคลึงที่จุดเจ็บมากๆนะคะ เพราะจะยิ่งไปกระตุ้นการเจ็บปวดนะคะ เพราะงั้นท่ายืดเหยียดนะคะ ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ ในการนวดแผนไทย เคสนี้นะคะ ก็เป็นการนวดคลายความปวดเมื่อยล้าขานะคะ จากการยืนนานเดินนานนะคะ ไม่ได้มีปัญหาใดๆนะคะ ซึ่งเราก็ได้ทำการนวดท่าพื้นฐานขาในท่านอนหงาย ท่านอนตะแคงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ในท่านอนคว่ำก็นวดลักษณะนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ เผื่อเพื่อนๆนะคะ จะไว้ใช้ดูแลคนในบ้านพี่ป้าน้าอานะคะ